สวัสดี Socialcam มื้อนี้เฮากะสิมาไลฟ์สดเกี่ยวกับการขุดกะปูจ้าโดยมีไอคมเป็นผู้สาธิต ไอคมโบกมือ bye bye แน่ รูปูกับรูกบนี่ มันอันเดียวกัน กบนี่มันต้องอาศัยปูอยู่มันขุดรูบ่เป็นเฮาก็สิมาลุ้นกันว่าสิได้ปูหรือได้กบเด้อจ้า
เผลอตั้งสั้นไว้อีกแล้วโอ้ย ฮันสโล
ฮัลโหล พี่อ้ายอยู่ไสนี่
ยวดทง
อยู่ทง ไปเฮ็ดหยังอยู่ทงพุ่นล่ะ
กำลังสิวิเปอยู่นะ
อีหยังล่ะวีเป
โอ้ยมึงบ่ฮู้หรอกมึงเรียนมาถึงมันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ๋อเอาจังซั่นก็ช่วยอ้ายแชร์ location ให้แหน่
เออซ้ำนี่แหละได้ส่งไปให้ โทษครับ ของเจ้าของเนี่ย ป๊าบเอาให้
พร
เป็นหยังเออเต็มก็ได้เมือง
พรศักดิ์นะบอ
เอาอีนี่แม่กูซื้อพรลาเป็นพรฟ้า
จ้าพรหลาคนงาม แล้วเจ้าต้องไปเฮ็ดหยังล่ะนั่น
ว่าสิลงมามึงดอกบัวไปไหว้พระแหมแล้วมึงอะไปใส่
เฮาก็สิไปหาแนวกินนั่นละ
หาแนวกินโอ้ยไปโหลดไป มึงไปใส่กับไปแถวนี้กูสิง่ายอยู่คนเดียว
โอ้ยประสานเข้าไปกันเด้อจะพอกัน
แหม เออไปโหลด มันบ่งาม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ละไปได้ละไป
ได้แล้ว
ได้อีหยังได้อีหยัง
อย่างไร
ใส่เบิ้ง
นี่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยเออ
เป็นหยัง
โอ๊ยตีนต่ำเสียง
เป็นไงไหวบ่เนี่ย
บ่ไหวแล้วเนาะ โอ๊ยเจ็บ หวัดดีโซเชียลแคมทั้งหลายเด้อ อันที่ขี่อยู่นี่ บ่แม่นควายเด้ ผู้บ่าวค่ะผู้บ่าว ยิ้มแน่คุณเบิ่งอยู่ยิ้มยิ้ม จักบ่นี่ จักบ่มีหยังหลาย ป๊าดผู้บ่าวทางใดขี่มอไซค์คือเท่แท้
เท่ตายละ
เอ้าบ่อยากมีนำเขาติ
บ่อยาก
โอ้ยขี่ตัว โอ้ยผู้ใดมาขี่มึงนี่นี่ โอ้ยสดสดหอนหอนเลยดิ เอา เจ้ามานี่ มาขี่มึงนี่
เจ้าเป็นไผล่ะนี่เขามาสร้างปากเสียแบบนี้
บ่แม่นขี่เจ้าสิเป็นขี่ผู้ใดมีเจ้าอยู่ผู้นี้ผู้เดียว
แล้วเจ้ามีหลักฐานอิหยังมายืนยันนี่บอกว่าเป็นขี่คอยสิมาดมเมืองอยู่ด่าคอยซัมบ้า
เอ้า นั่นปากหรือดากอะที่เว้าอยู่
ผู้ชายปากแปร
เจ้าละผู้หญิงปากกึก
เจ้านั่นละปากแปร
เจ้าละปากกึก
ปากแปร
เจ้าผู้หญิงปากกึก
เจ้าผู้ชายปากแปร
เจ้าละ
พอแล้วอัน ขี่พี่อ้ายตัวล่ะ
จึงใดล่ะปากเสียแบบนี้เป็นเจ้าขี่ป้ายปากเจ้าเนาะ
เอาเจ้าอย่าขึ้นมาจังสันเรา
อารมณ์เปลี่ยนไป ไป
เอามันทำแม่เอามันทำแม่แง่เขาส่งขาดสองพื้นละมัดเงินได้เงิน2 บาท งามมางามคักแท้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม หรือเจ้าไม่ปรึกษาใคร กินอะไรถึงได้งามบาดตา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  โอ้มันไผ่เนาะบ้าน
เออ นี่ละดีเจแว่นชัย
โอ้แม่นี่บ่ครับ
เออ แมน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 นี่ละนี่ละหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ป้าดสวัสดีครับ โอ้เห็นแล้วมือนี่ตัวเป็นๆ
เออ นี่ละโตเป็นๆยังว่าทันได้ตายอยู่
โทษครับพี่ดีเจครับหน้าคือผมนี่สิพ่อจะเป็นศิลปินนั่นคือเขาได้บ่ครับ
เออ ถ้าเป็นเรื่องเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงนี่ต้องถามนี่ฝากเนื้อฝากตัวน้ำเพลินท่านผอ.ใหญ่ปั้นนักร้องศิลปินดารามาบักหลายนี่ฝากเนื้อฝากตัวน้ำเพลิน
ป้าดแม่ลีติสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นาข้างเทิงครับนาข้างเทิงครับ ผมนี่แหละครับผอ.ว่าเป็นผัวอีอันเด้อผอ.ยินคนหูจักทั่วประเทศกะยังวะกะยังวะจังโตนี่เป็นตะดังอยู่ดอกคือ
แม่นี่ลีบ่ครับท่านผอป้าด
โอ้ยมันกะติคักโพดมันสิมาดังย้อนแน่นี่ล่ะเฮ้ย
เออน่ะเรื่องของโตมือเนี่ยเอาไว้ก่อน
ครับ
ดีอยู่แต่ว่ามือเนี่ยจุดประสงค์ของเฮาน่ะสิมาหาน้องจูนี่ฮู้จักน้องจูนี่อยู่บ่
ว้ายจุนนี่กับน้องสาวผมนี่แล้วครับ
เออถ้าทั้งท่านไปตามมาให้แน่
ได้เลยครับมีใส่น้อมันนี่จูนี่ ตอนนี้เชิญทั้งนี้ก่อนครับทางพักผ่อนครับเชิญท่านผอ.ครับ
โอเค
ไอดีเจนั่งพักผ่อนขาที่นี่นะครับเด้อ ผมสิไปตามน้องสาวให้ครับ
โอเคโอเคขอบใจได้หลายขอบใจได้หลาย
ครับเชิญนางก่อนครับ โอ้จูนี่มาพอดีเลย ไปเข้าไปหา เร็วเร็ว
เราเป็นยังนะครับนี่คือจังได้ขี่หลังกันมาจังสิเป็นตะมวนแท้เอาหลอดตีนเป็นยังล่ะครับมัน
แลนต่ำเสียมมาจ้า
โอ้สันบอกครับ
จูนี่เอ้ย นี่นะผอ.ไงผู้ที่พาเจ้าไปเป็นศิลปินดังเพิ่นสร้างมาศิลปินมาก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์พี่อาดารานักแสดงเรื่องกันเน็ตไอดอลอุ่นแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โทษครับโทษครับ
แม่นบ่จ้า
ถูกต้องแล้วล่ะครับสี่สัตว์จังสันแล้วล่ะครับคือว่าตอนนี้ทั้งสถานีเฮานี่กำลังอัปเกรดเป็นทีวีเป็นเคเบิลทีวีเป็นดิจิตอลทีวีแล้วสิไปตั้งถิ่นฐานอยู่ราชบุรีสิขยับขยายไปอยู่กาญจนบุรีและไปซอดอยู่ปัตตานี
โอ้โอ้พอแล้วครับท่านผอ.ครับแค่นี้เขากระดังพอแห้งแล้วครับ
อ๋อครับครับครับ
<laughs> เอาจังซี่ล่ะพอดีนะเขาเห็นว่าโตน่ะมีความสามารถเป็นนักแสดงนักร้องในสังกัดได้เดี๋ยวสิปั้นให้ตัวเป็นดารานักแสดงเอาจังซี่เดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันอยู่ออฟฟิศเด้อนี่ตามที่อยู่มองนี่
ขอบคุณนะจ้า
จ้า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 
ขอบคุณนะจ้า
ครับโดยความยินดีครับโดยความยินดีครับ
ขอบคุณนะจ้า อ้ายน้องดีใจหลายน้องที่ได้เป็นดาราแล้ว
ดีแล้ว
โอ้ยน้ำเดือดปุดๆๆแล้วบาด คนไปหาเนี่ยกินบ่ทันได้มาจักเทื่อนี่ โอ้ยอีแพนกับแพนบางไหนก็บ่ให้มา ลมวัดบาดเฮ็ดจังไดน้อบาด
อีแม่เจ้าสิจมอีหยัง
โอ้ยมึงเนี่ย เอา มึงบ่ให้กูจมจังใดก็พ่อมึงบอกว่าให้กูต้มน้ำไว้ทาเนี่ยแต่มึงเบิ่งแน่น่ะน้ำสิแห้งข้าหม้ออยู่แล้วบ่ทันได้มาอีกเนี่ย อันมึงได้หยังมาแน่เนี่ย
ผักขี้เหล็กเด้แม่มื้อนี้ข่อยอยากกินแกงผักขี้เหล็ก
เอา พ่อมึงก็อยากกินอ้อมกบ มึงก็สิมากินแกงผักขี้เหล็กโอ้ยกูเฮ็ดนำบ่ถือดอกเด้อ
โอ้ยแม่พอแล้วก็กินแต่ออมกบเสมอนั่นล่ะมื้อนี้เฮามาลองกินผักมันบ่แม่ดีต่อสุขภาพได้แม่เด้
โอ้ย อัน มึงมามึงหันมึงเห็นพ่อมึงบอก
อีพ่อบ่แม่ ข่อยก็บ่เห็นเล่าคือกันได้ล่ะจ้า
โอ้ย ได้มา เท้าเอ้ย เท้า จะได้ยังมาแน่เนี่ยกินน่ะนะ
เออได้แล้วป้าอยู่นะ
ไปไว้เด้ โอ้ยน้ำสีแห้งอยู่แล้วเนี่ย ไปไว้เขา
เออ
เอา
น้ำเดือดแล้วบ่
ดูอะไรอีหยังมากินแน่แนวกินน่ะนะ
เอาก็ได้กบแล้วไปหากบไหม
เอาได้ที่กบมากสบ
เอ้า คอยสิกินอ้อมกบก็ได้กบมาตัวอุตส่าห์ไปซื้อมาจากในตลาดได้นี่ไหมโอ้
แค่มันก็ แกงผักขี้เหล็ก เจ้าก็สิมากินอ้อมกบนี่คอยเฮ็ดน้ำบ่ถือเด้อแนวเนี่ย
โอ้ยแกงขี้เหล็กเอาไว้ก่อนมันบ่บูดบ่เน่าเนี่ยกบมันสิตายกินออมกบก่อน
บ่ได้ดอกอีพอมื้อนี้ข่อยสิกินแกงผักขี้เหล็ก
ออมกบ
ข่อยสิกินขี้เหล็ก
กินออมกบ
กินขี้เหล็ก
พอจะกินออมกบ
ขี้เหล็ก
ออมกบ
ขี้เหล็ก
ออมกบ
เศร้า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 เอาจังสี่สา เจ้ากับลูกน่ะมาเป่าจิงชุบกัน
เว้ย บ่แม่นเด็กน้อยเด้เสียไปเป่าจิ้งฉุบกัน
เป่ายี่
ออม
จุบตะปูจิ้มจึ๊บจึ๊บจึ๊บ กระดาษพอขาดแล้วเจ้าแพ้ละได้พอ
อีนางนี่ไม่ขี้โกงเลยไทยวะเนี่ย
แกงผักขี้เหล็กของข่อยพอดีต่อสุขภาพเด้
โอ้ย โอ้ย
เอาไอ้แพน บักคอมันไปใส่
น้องบ่แม่ เมื่อกี้ข่อยเห็นแบบอยู่ได้แม่
ไปนำมันมาไปหากินข้าวกินปลาไป
เครียดจ้ะเดี๋ยวข่อยมาเด้อ
เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
ขี้เหล็กเด้อ คมลาเป็นหยังคือเฮ็ดหน้าเศร้าวิตกกังวลแบบนี้ มีเรื่องอิหยังบอกเอื้อยมาติล่ะล่ะ เราเป็นพี่น้องกันเดะคม
ก็จูเนียร์ล่ะเอื้อย เบิ่งท่าทีเขาสิเปลี่ยนไป
จูนนี่ ท่าทีเปลี่ยนไปจั่งใดล่ะล่ะ เมื่อกี้น่ะเอื้อยก็เห็นจูนนี่ไลฟ์สดตามปกติเดะล่ะ
ก็แต่กี้เนี่ย มีนายห้าง เขาสิเอาจูเนียร์ไปเป็นPR นักแสดง เน็ตไอดอลอิหยังของเขาบุ
เอ้า แล้วจูนนี่น่ะเขาว่าจั่งใดล่ะล่ะ
เบิ่งทรงเขาก็ สิมักทางนั้นล่ะเอื้อย
เฮ้ย เอาล่ะล่ะเรื่องมันยังบ่เกิดหล้าอย่าฟ้าววิตกกังวลไปหลาย เรื่องจูนนี่น่ะ เดี๋ยวเอื้อยสิลองหาวิธีช่วยเว้าให้เด้อ
อีหลีบ่เอื้อย
เอื้อยเว้าให้แน่นอนล่ะบ่ต้องห่วง ไปไปกินข้าวก่อนไป ปะ อีแม่อีพ่อเฮ็ดแนวกินไว้ให้หลายล่ะ
เฮ็ดหยังล่ะ
งามปานนี้ไปขี่ใส่หน้าให้แน่ งามปานนี้มาขี่ใส่หน้าให้แน่ให้อีพ่ออีแม่ให้ได้ทุนค่าปุ๋ย โอ้ยบักตู โอ้ยบักตูสิบ่ได้เฮ็ดงานหนักให้เจ้าเป็นเสาหลักได้ปุ๋ยให้หน้าอาย
อืมอ้าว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 
เป็นไงอาจารย์เป็นไงครับเพลงนี้
อืม เอออาจารย์มักอยู่ได้เด้ออาจารย์มักหมองเนี่ยท่อนฮุกนะท่อนไอ้ยังก็ไอ้ขี่เสนาบ่
ครับ
ถ้าขี่เสนามันดีเด้เออขี่เสนาบ่ต้องไปขี่ใส่ส้วมบ่ต้องขี่ใส่ปลา เออคนในหมู่บ้านนี่ขี่เสนามันดีกว่าปุ๋ยคอกคนได้เด้ อันนี้บ่รวมกับเหนียวอีกเด้ถ้าเหนียวใส่น้ำเนี่ยให้กว่าปุ๋ยยูเรียตัว
โอ้
เออ
ยว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วอาจารย์ก็เลย ผมตั้งใจร้องให้ผู้สาวฟังที่เพลงเนี่ยคือบ่ล่ะอาจารย์
ผู้สาวทางไหนอีกเด้
สาวแพน ลูกพ่อใหญ่หนอม ลูกแม่ใหญ่คำพ้วนนั่นแหม
อีแพนลูกยายน้อมบ่
แม่น
โอ้ย
แม่นแล้วอาจารย์
อาจารย์เห็นมัน แต่น้อยๆมันแก้ผ้าแล่นเล่นน้ำอยู่แต่ก่อนมัน ตีนซ้ำฟ้าหอยนี่บ่แม่นตอนนี้มันสิหอยซ้ำฟ้าตีนหรอบ่
อาจักแล้วอาจารย์ยังพอได้เห็นของเขาอยู่ อาจารย์ครับเฮ็ดจังใดผมสิมีวาสนาได้เป็นแฟนน้องแพนครับ
โอ้ยอันเรื่องจีบสาวนั้นมันบ่ยากหรอกเดี๋ยวอาจารย์สิสอนให้ แต่ว่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันเด้
เฮ็ดจังใดครับ
อาจารย์นี่ก็เป็นว่าที่อบต.มาหลายสมัยเด้ สมัยน่ะ โตต้องซอยอาจารย์หาเสียง แลกเปลี่ยนกันโอเคบ่
โอเคครับ
มาข้าสัตว์เดี๋ยวสิสอนให้ตามอาจารย์มาเลย มาตามมาเลย บักจอบหลอย
ห่วย ไก่นี่คบบ่ได้เนี่ยนิสัยกลับไปกลับมา บักเจ้าของหลายเฮ้ยหน้าตาดีมือโมกอีกฮะ
เอา เฮ็ดหยังดูพี่ไอ้
โอ้ยกำลังซักผ้าไปแล้วบักว่าควาย ก็เห็นอยู่ในปิ้งไก่จะถามมาเลย ก็สิเฮ็ดปิ้งไก่เนี่ยให้น้องเมียอ้ายเนี่ย
โอ้ย
ได้ฉลองประสบความสำเร็จในการมาฮอดบ้าน
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพี่ไอ้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ว่า
พี่ไอ้
ฮะ
ผู้สาวที่พอมาตะกี้นี่ซื้อหยัง
อ๋อซื้อแพนซื้อแพน ลูกผู้ใหญ่หนอมก็แม่มันไม่ใช่ครับทวนน่ะนะ อันแน่ โอ้เด้ว่าคิดอย่างเงี้ยนะ
บ่
โอ้ยเลิกคิดเถอะไปด่าเขาซ้ำนั่นเนาะไปได้เครียดหลายแล้วล่ะ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์เลิกคิด เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวมาเด้อ
จับแยก ผู้ใดอ่ะก็ขี้หายแท้
แล้วเจ้าอ่ะผู้ใดคือรอคักแท้
ปานเทพปานเทพ เดี๋ยวฝากบอกกันเด้อ อายกินก่อน ค่อยว่ากัน
ยัง เฮ้ยนี่ไม่นี่ บักตัวไก่มึงขโมยไก่กูบอก
กินแน่บ่ได้บ่
บ่ได้ไก่นี่ตั้งใจสิเฮ็ดให้น้องเมียเด้
ขอจักหน่อยแน่
บ่ได้มีแขกพิเศษอยู่พี่ได้ไป
โอ้ยอายุพี่อายุพี่
โอ้ย
จุดนี้
ไอ้จีนนมาให้หยังบ้านกูเนี่ย
ไอ้ประเทศอยู่พี่ อยู่นี่อยู่นี่ไอ้ประเทศอยู่นี่
ไอ้เป็นเทพนี่ โอ้ยละค่ะ
โอ้ยขาลอย นี่จะฟาดขาหักนะโอ้ย มันยังทันฮอดเดือน12แปะยังกัน ไม่หยังไม่ธุระกับไผ
ธุระกับไอ้ปันเทพค่ะ
ปาเทพอยู่พูนนี่โมแม่นี่บักผา
ไอ้ผา
บักผานี่เป็นน้องเมียอ้ายนี่แหละไม่ธุระกับบักเทพไปคุยกับ ตีตาเหลือกเนี่ย อยู่พี่เอา
มีหยังกับคนรอแล้วน้องกินนวล
จุนนี่
โอ้ยไอ้ลืม
บ่มีหยังดอกสิมาให้ไอ้ปันเทพสอนไลฟ์สด Facebook YouTube บิกอนไล น้องสิไปเป็นเน็ตไอดอลเลยได้
ฮะ บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวไอ้สอนให้
โอ้ยอันดับแรกอ่ะ เขา YouTube ก่อน แล้วก็สมัครผ่าน Gmail เดี๋ยว สมัคร Gmail ยังอ่ะ
ยังบ่มีจ้ะ
โอ้ยก็สมัครตีเราเนี่ยมองนี่เบิบนี่ ต้องกรอก โปรไฟล์นำ ต้องกรอกไอ้กรอก กรอก
ปาดบักปานเทพปานเทพอีหลีแม่ฉายานี่บ่ได้มาง่ายๆตัวนี่ <laughs> ปลาไหลยักคิ้วได้ไหมไปเฝ้าต้มน้ำเร็ว
ยังอ่ะ
จะต้มเป็ดปลาไหลเหรอ
นี่อีกผู้หนึ่งเป็นอีหยัง อีบางหันก็ทำ พอหอดน้ำกินเขา เฮ็ดคือยังคนสั่งกระต่าย
อยากให้ถึงมื้ออื่นเช้าไวๆแล้ว ข้อยอยากกินขัวกบ จะแซ่บ
เรื่องแกงกบน่ะมื้ออื่นน่ะเขาสิให้กินดอกหนาเอาเท่ากินซา
อย่าลืมนะ
เอาขยับเข้ามาไกลๆนี่ไม่ยังนะ
โอ้ยผู้เฒ่าสองคนนี่ก็จะมันหยอกกันเนาะ
จังซี่ล่ะ ชีวิตมันมีรสชาติ
ต้องรักกินไหมล่ะ
สวัสดี Socialcam ทุกคน ผู้แรกนะจ้า อ้ายปานเทพ
อ้าวสวัสดีครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีครับ อันทิดหมานครับ
ไอทิดหมานเฮ็ดหยังอยู่
โอ้กำลังปิ้งไก่ให้น้องเมียกินนะครับมันมาทั้งเทือก็ต้องจัดหนักให้แน่แหละ
ผู้สุดท้าย คนรอ ก็รอหยังรอแน่ ไอ้ผา
สวัสดีครับ
ไอ้ผา ไอ้คือรอแท้
มาจะเข้าใจบ้างคะ จะเข้าใจบ้างคะ เอ้าบักคอม กินข้าวอิ่มไปเหรอเดี๋ยวนี้ฮะโอ้ยบักอันนี้มันเป็นอีหยัง อีแพ่น บักคอมมันเป็นอีหยัง
อารมณ์ วัยรุ่นนะแม่เป็นจังซี่ล่ะ
อารมณ์ศิลปิน มันได้พอมัน เจ้าฮู้บ่ว่าบักคมเดี๋ยวเนี่ยมันร้องเพลงแต่งเพลงเองเด้ เกิดมันดังขึ้นมาเนี่ย นี่ พอศิลปินเด้อครับเด้อครับ
หัวใจ บ่แม่นเกิบดาวเที ต่อให้แล่นตำเสียมก็บ่มีค่า หัวใจคน ต่อให้ทนปานใดก็สร้างคันเจ้าเอาเขามาเหยียบย่างก็พังเป็นเด
เจ้าของคือมักไลฟ์สดแท้
หัวใจ
แล้วเจ้าของคือมักดีดกีตาร์ล่ะ
เอ้า ก็มักแนวนี้เนาะ
ก็มักแนวนี้คือกัน
สิให้ย่างกันแบบสุขสมก็คง บ่ได้
แล้ว เจ้าของฮักเขาบ่
ก็ฮักอยู่ เราเจ้าของฮักเขาบ่
แล่น
โอ้ย พูดแล้ว
หา ของเฮาคงจบลง ไป เมื่อเจ้าเอาคน ใหม่ มาหยิบหัวใจ กัน
บ่ได้จังไหนก็บ่ให้ไป ลงมาคุยกันรู้เรื่อง
บอกให้ไป
เมื่อเจ้าจากไปบ่ลา น้ำใสๆไหลย้อยออกตาตอนเจ้า ทิมไป
อย่ามาเว้าเล่นเว้าหัวตอนนี้ได้อาย น้องเมียเจ้าน่ะมาอยู่บ่กี่มื้อก็สร้างปัญหาขึ้นละเด้
เจ้าคือ
นี่มันตบตามคมเลือดทางออกปากเลย
เอ้า
ใจอ้ายแตกสลาย
แม่นหยังนี่
กับมาแดงตัวครับคุณพ่อ เนี่ยดื่มแล้วลงไปนี่กินลงไปนี่หายลงไปนี่โอ้ยสบายมากเลยสดชื่นโอ้ยปานมาพูดแล้ว พูดแล้ว ผู้น้องก็ขึ้นดีกันเรียบร้อยแล้วเหลือแต่น้องแพนกับอายสองคน จังใดล่ะน้องแพนสัญญากับอายไว้
คิดว่าเป็นละครไทยสิบอกพระเอกให้เสียงเอกแหละประทับใจ
นี่เจ้าของว่าคิดว่าเจ้าของเป็นนางเอกบ่
เอามันทำแม่เอามันทำแม่
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มม้าแดง
ดื่มมาแดงเติมแห้งสู่นะจ้า